夢が熱く叫んでるよ。 Fly 思うままに飛び立つのさ。もしも心をすりむいても怯えないで、もう君は一人じゃない。グリーンマン、誰もが皆ヒーローになれるよ。グリーンマン、舞い踊れよ明日のステージ、いつの日も電光超人。グリーンマン、グリーンマン。
ริดแมน แกทำร้ายบากิร่าของฉันจำเอาไว้นะ อย่านึกว่าฉันจะหยุดอยู่เพียงแค่นี้นะ ฉันจะต้องแก้แค้นแกให้ได้ โอ้ย ทำไมมนุษย์ถึงได้มีความสุขกันจังเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หยุดเดี๋ยวนี้
อ่าอ่า
อะไรกันนะเด็กคนนี้
นี่
จะบ้าเหรอ
คุณแน่หยุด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 นะคุณจะบ้าหรือยังไงเออ
ปล่อยอะ
เออ
เขาคงคันนิ้วฮะ
อ่ะ
เฮ้ยจะ
เออขอประทานโทษนะครับคุณครับ
ที่ก่อน
ไม่เป็นไรฮะ
ทุเรศ จำเอาไว้เถอะ
แม่นะแม่ ไม่มีระเบียบซะบ้างเลยวันอาทิตย์ทั้งทีอยากจะนอนพักผ่อนสักหน่อยก็ลำบากจริงๆ
ชีวิตลูกผู้ชายก็เป็นแบบนี้แหละฮะพ่อ
อะไรนะ ถ้าว่างมากมาช่วยกันหน่อยสิไดจิ
เฮ้ยเอาดีกว่า
ไดจิ นาโตะมาช่วยพ่อหน่อยนะเข้า อ่าโอ้พึ่งใครไม่ได้เลยอ่ะโอ้โอ้เอาเดี๋ยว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 โอ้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 
โอ้ยพ่อ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับพ่อ
จะอ่ะเดี๋ยวจะมาถาม
ทำไมพ่อจะได้ซุ่มซ่ามนะล่ะ
จะซุ่มซ่ามแน่ โอ้นี่ใครเป็นพ่อใครเป็นลูกเราเนี่ยอะ โอ้ เอาอะไรเนี่ย เอ๊ะนี่ เออคิดถึงความหลังจังเลยเมื่อสมัยเป็นนักเรียนนะ
อะไรนะครับพ่อเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนเลยไม่น่าเชื่อเลย
นึกภาพไม่ออกเลยล่ะเนี่ย
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะพ่อดังมากเลยในชมรมดนตรีนะอย่าบอกใครชนะพ่อน่ะรู้จักกับแม่ตอนงานคอนเสิร์ตของโรงเรียนเนี่ยรู้ไหมจูจีกัน
ฮะ
นักฆ่าเสียงดนตรีเหรอ
ใช่แล้ว จะต้องทำลายร้านขายเครื่องดนตรีนั่น เราจะใช้เบกิล่าประกอบกับระบบเครื่องดนตรีไฟฟ้า จะต้องทำให้มนุษย์ได้รับความเจ็บปวดกับเสียงดนตรีให้ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองนักฆ่าเสียงดนตรี น่าสนใจ ลองทำดูก็แล้วกันอยากเห็น <laughs> จะทำยังไงอ่ะ
ก่อนอื่น ทำให้ไบกิล่าฟื้นคืนชีพขึ้นมา
อ๋อเอาของเก่ามาใช้
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
อ๋อ
จะต้องทำให้มนุษย์ได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเลย
ต่อเติมปรับปรุงนิดๆหน่อยๆ
คุณคะ
เออเออเออ
ยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยไม่ใช่เหรอฮะมาดีดอะไรดึงๆอยู่ได้ฮะ
เออดึงดึงเออแม่จ๋านี่จำกีตาร์ตัวนี้ได้หรือเปล่าจ๊ะแม่จ๋า
อุ้ยตายแล้ว นี่มันกีตาร์ที่ใช้มาตอนนั้นนี่คะ
เออใช่แล้วล่ะจ้าใช่เลย
แหมนึกถึงความหลังจังเลยอ่ะ
เอ อยังจำได้ไหมว่าเริ่มดีดกีตาร์คิดถึงตอนอ่อนเด็กครั้งแรกกับแม่นะจ๊ะจำได้ไหม
ตอนนั้นน่ะนะพูดเรื่องอะไรกันจำได้หรือเปล่า
อ๋อจำได้สิวิญญาณของเสียงดนตรียังไงล่ะ
ดนตรีมีวิญญาณด้วยเหรอฮะ
เออในเครื่องดนตรีน่ะนะ มีสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะมันก็คือวิญญาณของเสียงดนตรียังไงล่ะ มันจะคอยมองหัวใจของคนที่เล่นดนตรี เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีความรักจริงเสียงดนตรีก็ออกมาไม่เพราะไม่พริ้งไม่น่าฟัง
เป็นไงเป็นคำพูดที่เท่มากเลยใช่ไหม
เหรอจ๊ะพ่อของนาโอโตะน่ะดูไม่ออกเลยนะว่าโรแมนติกอะ
ศิลปินอย่างฉันฟังแล้วนะนะรู้สึกซาบซ่านมากเลยล่ะ
นายเหรอศิลปินน่ะ
เพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกนะเนี่ย
ก็ปิดบังพวกเธอเอาไว้ยังไงเล่าไม่อยากบอกให้รู้อะเก็บเอาไว้ก่อน
อย่าพูดมากดีกว่านะไม่อยากฟังนายโม้หรอก
นี่นาโอโตะ นาโอโตะเชื่อจริงๆเหรอเรื่องวิญญาณของเสียงดนตรีอ่ะหืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ พวกเราเน่ะตั้งแต่รู้จักกับกริดแมนในโลกของคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างออกไปแล้วก็มีความคิดของเราเองใช่ไหมในนั้นความคิดอันนี้ก็ไม่แปลกหรอก
ใช่ด้วยละ พวกเราไม่ลองใช้เสียงดนตรีกับจ้างดูเหรอ
นี่พวกเราดูนั่นสิ
楽器の中には音の精霊というのがいるんだ。
โอ้โห
อะไรนะวิญญาณของเสียงดนตรีจะบ้าเหรอ
จริงๆนะมันโถยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่โรแมนติกมากเลยใช่ป่ะ
เป็นเรื่องบ้าๆต่างหากเล่าจริงมาก
นั่นแน่ เจ้าไดจินี่แสบนะ
เหมือนพ่อของนาโอโตะเลยอะคนจะพยายามเอาชนะใจคานะอยู่แน่ๆเลย
พวกเราเกะกะเขาไม่ดีหรอก
เชิญชมข้างในนะครับเชิญนะครับเชิญ
เอออีเป้ช่วยหน่อยนะ
<laughs> นะทำเหมือนทุกทีเลยแล้วกัน
โอเค
บากิระ เราต้องชนะกริดแมนให้ได้นะไหนรู้ไหม
บากิระเริ่มงานของเจ้าได้แล้วไป
บากิระ เริ่มต้นด้วยไปตามสายโทรศัพท์แล้วค่อยๆไปที่ร้านนะ
ช่วยลดราคาลงอีกหน่อยได้หรือเปล่าล่ะครับ
แม่คือว่าร้านเราเป็นร้านขายส่งแล้วนะครับเนี่ยราคานี้แหละครับ
ยังไงก็ลดอีกหน่อยนะครับ
อีกนิดแหละครับ
ครับอีกนิดนะครับ
เริ่มจากโทรศัพท์แล้วต่อไปที่เครื่องดนตรีระบบ transport ยังไง
อืม
บากิระ
<laughs>
เข้าไปทางสายโทรศัพท์แล้วใช้ปลั๊กเป็นตัวส่ง จากนั้นก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเปียโน บากิระ จัดการทำลายระบบของเครื่องดนตรีซะ ท่านขาเดซิฟานั่นมัน นั่นนั่นบากิล่ากำลัง
เดี๋ยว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 มันตกลงมันเรื่องมันยังไงกันแน่เนี่ย
คือคือ
อ้าว เราทำลาย มันกลับมาสร้าง เฮ้ยทาเกชิลองตรวจสอบดูซิว่ามันเป็นใครกันแน่ฮะ
ครับ มันอาศัยอยู่ในโลกคอมพิวเตอร์นะครับ
ฮะ
มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กตรอนที่มีชีวิต มันชื่อว่าสัตว์อิเล็กตรอนครับ
อะไรนะสัตว์อิเล็กตรอนนะ
หน้าที่ของมันก็คือดูดกลืนเสียงรบกวนที่เกิดจากการเล่นดนตรีและทำให้เกิดเสียงที่เพราะขึ้น
อ๋ออย่างนี้นี่เองทาเกชิ ถ้าอย่างนั้นก็ให้มันทำให้เราบรรลุเป้าหมายของเราซะเลยสิดีไหมฮะ ทาเกชิ
เข้าใจแล้วครับ ผมมีความคิดดีๆแล้ว
สัตว์อิเล็กตรอนอโนชิมะได้ดูดกลืนเสียงดนตรีมรณะเข้าไป ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น มันกลายเป็นสัตว์ที่โหดดุร้ายขึ้นมาทันที
โอ้ โอ้
อ่า
โอ้
โอ้ย
แล้ว
มานี่มานี่มานี่
เข้าไป
โอ้ย
ออกมาเลย
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรเนี่ยโอ้ยปวดร้าวเข้า
โอ้ ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผลงานคุณปีศาจคามแน่นอนเลยรีบไปกันเถอะอีเป๊ะ
ไป
เข้าใจแล้ว
อ่ะพี่ครับจะไปไหนกันล่ะทั้งสามคนน่ะ
อ้าวนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่ะขอเซนิบุระ
เรียกให้ถูกอ่ะดิพอเคนเนี่ยบุระต่างหากเล่าถ่อไอ้
อย่าพูดมากเลยนะข้างในร้านเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะเกิดเรื่องเหรอ โอ้ โอ้ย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 อะไรครับนี่มันเสียงอะไรกันครับเนี่ยฮะ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเสียงอะไรนะครับ
ยังไงก็ตามนะครับต้องหยุดเสียงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
โอ้ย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 ยิ่ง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 ไปกันใหญ่ครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เยอะเอออ๋อ อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย
กริดแมน
ลุยเลยนาโอโตะเร็วเข้า
โอเค รวมพลังไป
ยูกะรหัสผ่าน
อืม อยู่ที่นี่กันจริง ๆ ด้วย ทำไมถึงทิ้งพวกเราไว้ที่นั่นล่ะ
เออเออคือว่า เอ๊ะ แล้วแล้วพี่ล่ะ เออเออคือคือว่านาโอโตะนะคือเขาเออ
อ๋อเนโอโตะนั่นเหรออยู่ข้างบนแน่กำลังทำขนมให้ไดจิกับคานะกินน่ะไปสิ
เออเออใช่แล้วใช่ใช่ไปข้างบนเถอะไปข้างบน
พี่นาโอโตะทำขนมให้คานะเหรอ
ไม่ใช่หรอกทำให้ฉันกินแต่หากเล่า
ทำให้คานะต่างหากเล่าพี่นาโอโตะน่ะชอบคานะที่สุดเลย
ใช่แล้วล่ะนาโอโตะก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันนะไปไปข้างบนเถอะ
กริดแมน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรกันเนี่ย เลย
เฮ้ย ใหญ่ใกล้เคียงกันแล้วมาเลย
โอ๊ย มาไม่ตั้งหลักเลย เฮ้ย ตีแล้วก็ไม่ยุบเอาหน้า อย่าให้เสยได้หรอกพา
เสยเหรอเสยเหรอนี่นะ
จะจิ้มให้เจ็บเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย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 
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยโอ้ยแม่แม่แม่โอ้โอ้ยยาก
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย อย่าให้เสียบได้จะ ทุบได้ทุบไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพลาดนิดเดียวเฮ้ย ขอเสยที่หน้า เฮ้ยเจ็บใจ
เฮ้ยจัดการพวกนั้นเรียบร้อยแล้วล่ะออกมาข้างนอกไม่ได้แน่แล้ว
งั้นเหรอนี่อีเป้ดูนั่นสิ
แล้วมันคือวายร้ายเสียงดนตรีเหรอ
ใช่ต้องใช่แน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยยูกะหน้าต่างเปิดอยู่
โอ๊ยแย่แล้ว อุ๊ยใช่แล้ว เอออีเป้ใช้นี่สิแล้ว
เออใช่แล้วเออเออ เออเขาจะชั่วหน่อย
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาถอนหายใจก็ยังชั่วนะรีบๆส่งบาเรียชีตไปให้เร็วเข้า
ฮะ
ส่งบาเรียชีตนะ
อ่ะเตรียมพร้อมแล้ว
เอาละเตรียมพร้อมได้เลย
เออโอเคเอาละบาเรียชีต go
บาย
บาเรีย ชีต มา
ขอร้องล่ะ หยุดเถอะค่ะ
ท่านปีศาจขาเดซิฟานี่มาอะไรกันเนี่ย
เป็นใครกันแน่เนี่ย
ข้าชื่อยูนิซอขอร้องล่ะ อย่าทำลายอโนชิระเลยนะ
หมายความว่ายังไงฮะ
จริงๆแล้วนะอโนชิระนะเป็นเด็กดีมากเลยค่ะ แต่ว่ามันกินเสียงดนตรีที่สกปรกเข้าไปก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไงคะ
นี่มันอะไรกันนะ
นี่นะคงไม่ใช่วิญญาณของเสียงดนตรีหรอกนะ
อโนชิระน่ะ กลับมาเป็นแบบเดิมเถอะนะอโนชิระ
โอ้ย อุ้ย ทาเกชิเล่นเข้าไปอีก มันจะต้องอยู่ใต้อำนาจของเราจนได้แล้วนะ
ได้เลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะอโนชิระ
เออเล่นเข้าไป
อย่านะกริดแมน อย่านะ
นี่งงเหรองงเหรอ จะไม่หายงงใช่ไหม
กริดแมนเองก็เชื่อว่าอโนชิล่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ใจดีจึงไม่อยากทำลาย
โอ้ยแย่แน่ๆเลยปล่อยไว้แบบนี้ต้องแพ้แน่ๆเลย ทำไงดีล่ะ
ไม่มีทางอื่นเลยหรือยังไงอะ อ๋อใช่แล้วล่ะเสียงดนตรีไง
ฮะ เสียงดนตรีเหรอ
เจ้าอสุรกายนั่นนะนะฟังเพลงที่ไพเราะของยูนิซอนก็เลยคลายความหวาดกลัวลงไป
อย่างนั้นเหรองั้นเราก็ใส่เพลงนั้นเข้าไปเลยสิ ใช่แล้ว
หยิบมาด้วยเหรอ
ยูกะนี่ไงล่ะ
เสยเข้าไปมาพลาดอีกจนได้เฮ้ย อย่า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 เดี๋ยวหลุด โอ้ยนี่นะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อ่ะเร็วๆเข้าอีเป
เออรู้แล้ว
เฮ้ย เสยเข้าไป
ขอร้องแหละอานาชิระ
กลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิมเถอะนะ
ฟังเพลงนี้แล้วนะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะนะอานาชิระ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ย เฮ้ย อย่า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 หักหัก เราเป็นผู้มีดนตรีในหัวใจ
อนาชิระ
ไม่มันไม่ได้ผล ทำไมเนะทำไมมันถึงไม่ฟังเสียงเพลงของฉันล่ะ
เพลงหยุดแล้ว
โอ้ย นึกว่านายก่อนเป็นพลเอกซะแล้วเรา
อะไรเนี่ยอ๋ออ้าวโอ้ โอ้ขอจะช่วยหน่อย
พ่อจ๋า
แม่จ๋าโอ้
เขายังชั่วนะอนาชิระ ด้วยความใจดีของกริดแมนกับเสียงเพลงที่บริสุทธิ์ทำให้จะกลับเป็นเหมือนเดิมได้ คราวนี้ถึงตามพวกเราต้องตอบแทนกริดแมนบ้างแล้วล่ะนะ
ยอดมนุษย์สายฟ้ากริดแมน
ขอโทษจริงๆเลยนะครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับเพราะเสียรบกวนนั่นเชียวทำให้ลืมสนิทเลยนะครับ
เออคือว่าผมต้องการปรึกษานิดหน่อยนะครับ ช่วยลดราคาให้หน่อยได้หรือเปล่าครับ
จะหาอะไรนะครับ
นี่ๆมาคุยกันทางนี้ดีกว่านะครับ
อ๋ออ๋อครับครับครับโอ้ลดอีกเหรอครับเนี่ย
ผู้หญิงในโลกคอมพิวเตอร์คนนั้น
ตกลงว่าเธอเป็นใครกันแน่นะ เธอน่ารักเอาการอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ
ผู้หญิงลึกลับยูนิซอลเป็นใครกันแน่ ตกลงเธออาจจะเป็นวิญญาณของเสียงดนตรีจริงๆก็ได้ พวกนาโอโตะที่
ナオトたちであった。
くすぐったいほど夢が胸の中で踊ってる。手を伸ばそうよ今明日へ。 Enjoy はしゃぎながら Alright 見知らぬ国目指し走り出す。ずっと君といたい、もっと君を知れば今よりも強くなれる。Come on and dream. Wow, wow, wow. ずっと。
火炎怪獣フレムラー。口から三万度の高熱を吐いて、すべてのものを焼き尽くす。
ヒーローは疲れるのだ。そんな疲れたナオトを元気づけようとして、ユカはケーキを作り始めた。ところが、ユカの家の電子レンジに火炎怪獣フレムラーが出現した。次回、電光超人グリッドマン、電子レンジ爆発ゼロびょうまえ。お楽しみに。